จ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอาระหังสม,มาสัมพุทโววิชาารณาสัมปโนส,สุขโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมมสาลาธิสาธาเทวมนุษานาังพุทธโธภควาติแปดธรรมานุสติสวาคาตโตภควาตาธโม,มสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะไยิโกปัจจตังเวทิตโภวิญโยหิติเก้าสังคานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆปาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกาลนิโยอนุตตะังปุญญขิเตังโลกสาติสิจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสติสิเนหังมาตาปิตวะโอราหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัชชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีจินดาปิยังจะทานางสัพเพชนาพระโหชนาปิยังมะมะสิบเอ็ดสักกัตาวาสักกัตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวะมนุษยานางังพุทธเตเชนะโสทินานสันตุพัทวาสัพเพทุกขาวูปะเสะมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรลังปาลิลาหูปะสัมมังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุพัตวาสัพเพพยาบูปะเสมนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอสถังอุตมังวรลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังะเตเชนะโสธินานสันตุพัตวาสัพเพโรคาบูปะเสมนตุเตเจ็ดพุทธานุสติรอบที่สอง อิติปิโสภควาอาระหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปนนสุขโตโรกวิทูอนุตตะโรปุริสาธรรมสาราลธิสาธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติแปลธรรมานุสติรอบที่สองสวาคาโตภควตาธรโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาอิโกปัจจัดตังเวทิตโพวินยูหีติ ก้าสังคานุสติรอบที่สองสุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสสาบุคลาเอสาะภะคะวะโตซาวกสังโฆ อาหุเนโย و, ปาหุเนโย و, อคคิเนโย و, อัญชลีกะละ و, าลนนโยอนุตตะลังบุญญาขีตังโลกัสาติสิบจินดามณีปียังมันตังรอบที่สองจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะาวาังมังโปสัตธุโนทีปัง กาเลเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภาวันตุเมสิททิราพังชนานาเยมานีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาภะโหชนาปียังมะมะสิบเอ็ดสักกตาวารอบที่สองสักกตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวังหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตเชีนะโสธินา นัสันตุปัตวาสัพเพทุกขาบูปะเสมนตุเตสักกะตวาธรรมารัตนังโอสถังอ e ุตมังวะรังปะลีราหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสันตุปัตวาสัพเพพยาบูปะเสมนตุเตสักกะตวาสังฆารัตนังโอสถังอุตมังวะรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพโรคาบูปะเสมนตุเต เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สอิติปิโสภควาอารหังสมาสมพุทโธวิชาจารณาสมปันโนสุขโตโรกะวิทูอนุตตโรปุริสะธรมรมมาาลาทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโภภควาติ8ธรรมานุสติรอบที่สสวาฆาโตภคว,วตาธมโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะณะยิโกปัจจัตังเวทิตาภูวินยูหิติเก้าสังคานุสติรอบที่สามสุปฏิปันโนภะขวัโตซาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะขวัโตซาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะขวัโตซาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะขวัโตซาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสสาบุคลา เอสภพคกะวะโตสาวะกะสังโฆหุเนเยโยปาหุเนเยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาละนิโยนุตตะลังบุญญาขีตังโลกสสาติสิบจินดามณีปียังมันตังรอบที่สามจินดามณีปียังมันตังญาติสังทาสังโกนังอุป,ปะสันติจินหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตโตโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาลิปุตโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปียังจะทานังสัพเพชนาะพระหูชนาปียังมะมะสิบเอ็ดสักกัตาวารอบที่สามสักกัตาวาพุทธะรัตนังโอสถังอุตมังวะรัง หิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาบูปะเสมนตุเตสักกะตวาธรรมมาัตานังโอสถังอุตมังวังปาริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาบูปะเสมนตุเตสักกะตวาสังฆาัตานังโอสถังอุตมังวังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุพัธวาสัพเพโรคาวูปะสมเมนตุเตสิบสองชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจัตุสัจจาสพ,พังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินากะนายกาสัพเพปติตาทิโต ปฏิทธิตาไมาหังมัถเกเต,เตมนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทธิโตไมหัง,ททง,คคททหงอุเรสัพพกคุณากโลหาทะเยเมอโนรุธโธสาลีปุตโตจักขคินโกนทันโยปินทัิภาคัสมิงโมคะาานจะวามเกทักคิเนสาวะเน ไมหังอาสูงอานันทะราหุโลกัสโปจะมหานามงอุภาสูงวามะโสตะเกเกสะโตปินทะทิภาคัมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงข้าโวกุูระกัสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒนเนิจจังปฏิตทาสิคู่นากะโร อุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินโสาชะลันตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตาทัตะนังอุป ทาตนานังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตกังทะชักคังปัญชะโตะอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปะริตตันจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทานาชะทานังอาสิเสสาปาการะสันธิตาชินานานา,นาวะละสังยุตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทะยัก วาตาปิตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาอเสสาวินยังยันโตอานันตะชินะเตชะสาวะสาโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัชเลชินะปัญชะละมัชหิวิหารันตังมหิตตเลสัทาปาเลินตุมังสัพเพเตมหาบุริสัพภาษาอิ เจวามันโตสุขุตโตสุรคโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตราโย,ยสัตรธรรมานุภาวะปาริโตจะรามิชินะปัญชเลติสิบสามผะงมหากาพะหงสหัสสมาพ,พินิมิตาสาวุทันตังคีริเมคลังอุทิตโคราตรเสนมาลังทานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสาพาวตุเตชยมังฆารานิมาลาติเลกะมาพิยุทธชิตตาสัพพรารติงโคลมปนาละวะกะมะขะมะทัทยขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชัสาพาวตุเตชยมังฆาานินาลาคิลิงขาชาวลังอติมัตตภูตังทาวกคิจักกะมาสณีวะสุทาลุนันตัง เมตต์ตมัมูเสกะวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชะยมังคะลานิโอขิตตะคักมาติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะะถังคุริมาละวันตังอิทีพิสังทัตตะมนโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชะยมังคะลานิกัตตวานะ กันตะถามุทารังอีวะคำพินิยาจินจายะทุปตะถะวะจานังชนะกายะมัดเฉสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาพวตุเตชะยะมังคลานิสัจจังวิหายะมัติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิ ตะมะานาังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชาริตโตชิตตามุนินโทตันเตชะสาาวตุเตชะยมังคะลานินันโทปนันทะผู้ชะครังวิพูทังมหมิทิงปุตเตนะถเถระผู้ชะเคนะทะมาปะยันโตอิทูปะเทนะอิทูปะเทสะวิธินาชิตตาวมุนินโท ตันเตชสะพาวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิทัติผู้ชเคนะสุทันทหัตถังพาม,มังวิสุทธิชุติมิทธิภก,กาพิธานังยานาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสะภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลระอัตคาถาโย ο, วาจโน ที่นาทีเนสาระเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิสุปันทะวานิโมคังสุขังอธิคเมยยะนารโอสป,ปันโยมหาการุรนิโกนาโทหิตายะสัพพานปานินางปุเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเต ชยมังคาลังชยันโตโพธิยามูเดสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตะปลังเกสีเซปทวิปุกฆเลอภิเซเกสัพพะพุทธานังอักขปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปภาตังสุงุตตะทิตังสุขโนสุ โหโตจะสุยิทธะทั้งพระหามะจาริสุป,ปัทขินังกายกรรม,มังวาจากรรม,มังปัทขินังปัทขินังมนกรรม,มังปณิทีเตปัทขินานิปัทขินานิกัตตวานะระพันตัดถีปัทคินีพระวัตตุสัพพมังขลังลักขันโตสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะส,าสทาโสธีพระวันตตเต พวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพรธรรม,มานุภาเวนะสทาโสถีพวันตุเตพวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพวันตุเตสิบสี่ปติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะทานีนะพวัน ปูชิตาโสถิงกรลนเตทะวิหารามัททะเลเถราจะามัทฉานวากาจะพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปาสก,กาคามาจะาเทสานิคมาจะาอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาพะวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกา เนยานิกังธรรมวรังปกิจจะเตสพเพปิทุกัสสะกะลลนตุสังฆะยังทาตุจิรังสตังธรรมธรรมัทราจะปุคราสังโคโหตุสมะโควะอัตทายะจะหิตายะจะอัมเหรักขะโตสัมธรรมูสัมเพปิธรรมจาริโนวุติง สัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสัน,นาโหนตุสัมเพปิปานิโนสุทธาส,าสะเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุตวุธิภาวายะสัตตานังสม,มิทังเนตุเมทาน,นิงมาตาปิตาจาอะัตตระชังนิจังลักขันติ ปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังลักขันตุสัพพาสิบห้าเทวดาอุยโยชนะคาถาทุกขกับปัตตาจนิตทุขขาพยาปัตตาจนิพยาโสกับปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ธานางธะธันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหนตุขัดชันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระลับปต,ตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชณรักขังพันธาภิสัพพตุสิ สุมังคุณคาถาโหตูสัพพังสุมังคาลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตูนิลันตรลังโหตูสัพพังสุมังคาลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตูนิลันตรลังโหนตูสัพพังสุมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตูนิลันตะลัง ้วยอนุภาพแห่งสัจจาทิ่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมือ่อนุโมทนาแล้วบรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระผิดตายอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการด้วยเธอ